สวัสดีครับวันนี้พวกผม SarA9 อีกเช่นเคยนะครับผมวันนี้ผมจะมาเล่นตัวละคร Jawhead นะครับในตำแหน่งของ อี เอ็กซ์ พี Lane นั่นเองนะครับผมแล้วก็เหมือนเดิมนะครับก็จะมาบอกตัวละครที่สามารถแก้ทาง Jawhead ได้แล้วก็ไอเทมที่ไว้ป้องกัน Jawhead นะครับแล้วก็อย่างที่ผมได้ย้ำไปทุกคลิปนะครับว่าอาจจะมีตัวละครที่สามารถแก้ทาง Jawhead ได้มากกว่านี้นะครับแต่ผมก็ไม่ได้ยกมาพูดทั้งหมดนะเพื่อเป็นการไม่เสียเวลานะครับเราไปดูกันเลยดีกว่านะครับผมตัวละครที่สามารถแก้ทาง Jawhead ได้นะครับอันนี้เราก็ต้องบอกก่อนนะครับว่าตัวละคร Jawhead เนี่ยเป็นตัวละครที่ถ้าเราเอาไปเล่น damage นะคือมันแรงก็จริงนะครับแต่ถ้าเราปิดศัตรูไม่ได้ใน combo ชุดเดียวเนี่ยก็มีโอกาสที่จะโดนสวนสูงมากนะครับ เพราะว่าตัวละคร Jawhead เนี่ยไม่มี skill หนีเลยนะ ก็มีแค่ skill สองนะครับที่เพิ่ม move speed นะ แล้วก็มี skill ultimate นะครับที่เหมือนล็อกศัตรูสั่งเข้าอยู่แล้วนะครับ ตัวละครตัวแรกนะผมนั่นก็คือเฟสลินนะ ก็ว่าตัวละครเฟสลินเนี่ยได้ทั้งเรื่อง ซี ซี ความถึกแล้วก็ damage นะครับ ถึงจะไม่ได้แรงเวอร์นะแต่ ซี ซี พี่แกคือปวดมากนะครับทำให้ Jawhead เนี่ยถ้าโดนเฟสลินเนี่ย ซี ซี ใส่แล้วนะครับหลุดออกจาก ซี ซี ของเฟสลินเนี่ยค่อนข้างยากนะครับผมตัวละครต่อมานะครับผมนั่นก็คือฟังโก้นะครับก็เน้น ซี ซี จับตายไปเลยนะจาก ultimate ของฟังโก้นะครับแล้วก็มีโอกาสที่จะดึงโดนด้วยนะก็เป็นตัวละครที่ถ้าเจอจังหวะแบบฮุกปาฏิหาริย์มาทีนี่คือพลิกเกมได้เลยนะครับสำหรับฟังโก้นะก็จะประมาณนี้นะครับผมสำหรับตัวละครที่สามารถแก้ทาง Jawhead ได้นะครับและต่อมานั่นก็คือไอเทมที่ไว้ป้องกัน Jawhead นะครับไอเทมชิ้นแรกนะครับวายุพิภพสะเก็ดดาวมฤตยูเกาะโบราณก็จะประมาณนี้นะครับผมสำหรับตัวละครที่สามารถแก้ทาง Jawhead ได้แล้วก็ไอเทมที่ไว้ป้องกัน Jawhead นะครับเราไปดูใน gameplay กันเลยดีกว่านะครับผมและอย่าลืมร้านเติมเกมดีๆอย่าง Richman Shop โนหนึ่งเรื่องเติมเกม เติมเกม Mobile Legends ราคาถูก คุ้มๆ เติมปุ๊บเข้าปั๊บ เติมเกมในเว็บเมื่อซื้อแพ็คที่ร่วมรายการ รับ Richman Coin ใช้แทนส่วนลด มีบริการเติมเกมแบบผ่อนชำระนานสูงสุด สิบ เดือน พร้อมบริการเติมเกมชั้นนำและบัตรกำนัลและบัตรเติมเกมต่างๆ ให้เลือกเติมมากมาย สามารถเติมได้ทั้งในเว็บและไลน์ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง เติมถูกคุ้มๆ บริการไวต้องที่ Richman Shop เท่านั้น โอเคครับ แล้วตอนนี้มาอยู่ในเกมกันแล้วนะครับผม ก็ต้องบอกว่าตัวละคร Jawhead เนี่ยเป็นตัวละครที่แรงก็จริงนะ แต่ถ้าเราปิดศัตรูไม่ได้ใน combo เดียวก็คือมีโอกาสที่จะโดนสวนมากนะครับ แถมเราเนี่ยเล่น damage ล้วนด้วยนะ แต่ถ้าเล่นเป็นแนวแบบกึ่ง fighter ออกแท้งสักชิ้น สองชิ้นเนี่ยก็ยังพอได้ยืนอยู่นะครับ แต่เขามานะเนี่ย เขามาสองเลยนะครับ
たくさんいるの？
ไปเพื่อน เอาสุดนะ ว่าเขามาลึกมากนะครับ
メタルヘッドは怪我するの？
ไปครับ เดี๋ยวเรารับ creep ก่อน แล้วก็ที่สำคัญอีก skill หนึ่งของ Jawhead คือ skill ที่สองนะ ถ้าเราไปงัดศัตรูได้นี่คือแจ่มนะครับ แต่อีกนัยหนึ่งก็คือถ้าเรางัดเพื่อนไปหาศัตรู หรือว่างัดศัตรูมาหาเพื่อนนี่คือเรียบร้อยครับ โดนด่าแน่นอนนะ ก็ต้องเป็นตัวละครที่ต้องแม่นยำในการควบคุมนิดนึงนะครับ แต่โอกาสพลาดมันก็ค่อนข้างง่ายนะ ถ้าบางจังหวะเงี้ยเราจะเล็งศัตรูเล็ง creep หรืออะไรเงี้ยไปโดนเพื่อนเรียบร้อยเลยนะครับ โยนเพื่อนเข้าป้อม ตอนนี้เรา roam เป็นเซเบอร์ด้วยนะก็ ลำบากระดับหนึ่งครับก็ไม่มีคนคอยแทงแล้วก็คอยโซนให้นะเพราะว่าตัวบางๆเนี่ยถามว่าโซนได้ไหมมันโซนได้นะแต่ ต้องบอกว่าโซนค่อนข้างยากครับเพราะว่าไม่มีความถึกนะถ้าโดนดักจริงๆอ่ะคือไปแน่นอนครับ
私のメタルヘッドは強いでしょ。
แต่เพื่อเราต้องเล่นได้ระดับหนึ่งนะถ้าเราเล่นเป็นตัว damage roam นะครับ tank roam อย่างน้อยมันยังมี ซี ซี เปิดได้แล้วก็ถึกรับ damage ได้ค้ำได้ยืนแบบ chill นะครับ อาจจะโดนเปิดได้ยากหน่อย
パパとママはどこにいるの？
โอเคครับเต่าใกล้เกิดนะ และอาร์มอนเอาสุดจัดครับ เดินไล่ยัน buff เลยนะ และได้ไปเวล จังหวะนี้ไปเต่ายากนะ สั่งถอยก่อนดีกว่านะครับ ไม่ใช่ว่าไปไม่ได้นะไปได้นะครับแต่โอกาสที่เราจะตายกลับมาคือสูงมากนะ และลานไม่เล่นด้วยไง เดี๋ยวต้องลองดูครับว่าได้หรือเปล่านะ รอลานตีบัฟม่วงก่อน เพราะถ้าไม่มีป่าล้านนี่คือเรียบร้อยฮะ
メタルヘッドは怪我するの？
ไปครับล็อกได้นะ อืมแล้วไม่ได้ไง เสียเซเบอร์ไปด้วยครับอืมแล้วเสียลานเบิ้ลไปอีก บอกเลยว่าช็อตนี้ไม่คุ้มจัดนะครับ ต้องบอกอาร์มอนนี่คือล่องหนรอเลยครับ
Understood.
และเดียหลอดเนี่ยถ้าเจอนี่เราอย่าไปสู้เลยนะครับพี่แกคือแรงจัดนะ โดนเดียหลอดชนทีนี่คือหน้าพังแน่นอนครับ
私のメタルヘッドは強いでしょ。
ล่างสาม นี่เขาดักเลยนะครับ ไม่รู้ว่าคอเกมกันหรือเปล่านะกล้ามาดักสามกันตรงนี้เลยนะ ไปครับต้องลงมาเติมนะไม่งั้นเดี๋ยวเสียฟรีครับ
ありがとう。
โอ้โหแล้วเข้าสองป้อม ไปครับเดี๋ยวเราเลือกป้อมบนแตกไปนะ ปล่อยป้อมบนครับแล้วก็เอาป้อมกลางแทน ต้องเลือกสักป้อมครับไม่งั้นคือไม่ได้แน่นอนครับ
私のメタルヘッドは強いでしょ。
พอเรากลับไปก็กลับไม่ทันแล้วนะเราเลือกที่จะลงมาแก๊งนะครับ ถ้าสไตล์นี้เราต้องรอจังหวะพลาดเขานะ
どこにいるの？
อือและอากัสมาแบบพอฟันสักหนึ่งที ถ้าไม่รอพลาดเราก็ต้องรอเงินนะ อือหือแล้วไม่ได้อัลมอนด์ด้วยไง เสียจัดครับช็อตนี้ ถ้าได้อัลมอนด์ยังพอเบรกเงินเขาได้นะ
メタルヘッドは怪我するの？
สวยครับลานได้มิยะมานะ แล้วเต่ารอบนี้ก็ดูทรงก็ไปยากครับ จะเกิดแล้วด้วยนะแถมโลมเราก็ไม่ได้ไปโซนก่อนด้วยนะครับ ก็อย่างที่ผมบอกนะครับว่าตัวบางๆเนี่ยโลมเนี่ยมันก็เล่นได้นะแต่ถ้าไปเช็คป่าหรือว่าเต่าจะเกิดอย่างเงี้ยเราไปช้ากว่ามันก็มีโอกาสที่จะโดนสวนสูงครับ
悪いやつはなんでこんなにたくさんいるの？
เดี๋ยวหลอดเอาสุด ดีนะมีเวลมาช่วยไม่งั้นน่าจะตายครับ รอดไปเนี่ยลาน โอเคครับยังรอดอยู่นะ เรามีฟิกนะ เดี๋ยวหาจังหวะเล่นได้ครับ เดี๋ยวเราต้องขึ้นไปกันบนแล้วนะครับ เอาแล้วคอนเขาจะไปเลนบน เขาคิดว่าเราแลกเลนหรือเปล่า แต่จริงๆไม่ใช่นะเราจะลงมาช่วยเฉยๆนะครับ เพราะว่าถ้าคอไปยืนเลนตรงนั้นก็ค่อนข้างเหนื่อยนะ ไม่ไรครับ อ้าวเรียบร้อยแล้วคอแตกเลย โดนอากัสนะครับ
メタルヘッドは怪我するの？
แล้วเกมนี้ป้อมเรานี่หายเร็วมากครับ สักตัวไป สวยครับ และไม่น่ารอดช็อตนี้ เดินไม่ออก ต้องบอกว่าตานี้ป้อมตามจัดๆครับ เลเวลเราเป็นอะไรหรือเปล่า
私のメタルヘッドは強いでしょ。
อามอนนี่คือเขาเดินแบบชิลแล้วนะครับ เราก็ไม่กล้าเข้าสุดไงเพราะว่าถ้าเรา damage ปิดไม่พอนะครับก็เรียบร้อยครับโดนสวน
パパとママはどこにいるの？
ต้องรอ item อะตรงนี้นะครับ ถอยกันนะเดี๋ยวเรากันป้อมก่อนครับ
悪いやつはなんでこんなにたくさんいるの？
ป้อมเราไม่มีรายการแล้วนะ รอบนี้คือถ้าคีบเข้านี่คือเรียบร้อย ตามได้นะเพื่อน โอ้โหแล้วเดียหลอดสไลด์หนีไป
Our turret is under attack.
เดี๋ยวลานยังได้นะ
Our turret has been destroyed.
อยู่ในป่าครับ
パパとママはどこにいるの？
Our turret is under attack.
เหมือนหลอดศัตรูเขายังไม่เปิดนะ แต่เปิดก็ไม่น่าไปอยู่ดีนะครับ เพราะว่าตอนนี้คือไอเทมเรานี่คือห่างมากนะครับ แถมป้อมนี่ก็คือห่างจัดนะ
私のメタルヘッドは強いでしょ。
ถ้าไฟกันตรงๆไม่น่าชนะครับ ต้องไล่เก็บทีละตัวนะ
Our turret is under attack.
ไปครับอามอนล็อกเลยนะ โอเคครับเราแลกได้อามอนนะ ถือว่ายังดีครับได้อามอนมาเบรกหลอดเขาได้นะสักตัวหนึ่งก็โอเคแล้วนะ
たくさんいるの？メタルヘッドは怪我するの？
และอากัสมีอันติหรือเปล่าครับ อือหือแล้วจะงัดไง เมื่อกี้ดูทรงน่าจะไม่มีอันตินะครับ
私のメタルヘッドは強いでしょ。
งัดไม่ได้ หลุดไปก่อนเมื่อกี้ เสียดายจัด เดี๋ยวหลอดเอาหลอดเลยนะ เพราะว่าเห็นเราอยู่กันครบแล้วนะครับเมื่อกี้ข้างบน
パパとママはどこにいるの？
อืมแล้วมันไม่ถึงไง เดี๋ยวครับเราเสียอันติเราเสียฟิก โอ้โหแล้วไม่รอด ต้องบอกว่าช็อตเมื่อกี้พลาดอย่างแรงนะครับ ไม่น่าไปตามเขาเลยนะ
メタルヘッドは怪我するの？
เดี๋ยวเรากันหลอดก่อนนะครับ เราค่อยเล่นต่อ เลนล่างมีคลิปเข้าเพื่อน เราก็ไม่กล้าออกไปลึกนะ เพราะว่ามีสิทธิ์ที่จะโดนเขาปิดเหมือนกันครับ และต้องได้แล้วครับ ได้ไหม เดี๋ยวครับให้เซเบอร์ตามต่อนะ ดูทรงน่าจะเอาสุดครับ และถ่ายป้อมแบบยับยับ
悪いやつはなんでこんなにたくさんいるの？
An ally has been slain.
เซเบอร์และอากัสไปนะครับ และอามอนจะเอาเราไง ตั้งหนึ่งทีไป
Our inhibitor
ไปเพื่อน
under attack. Our turret has been destroyed.
メタルヘッドは怪我するの？
เกียร์คีครับ หาเงินนะ แต่ขอบอยู่ตรงหินครับ อ่าแล้วเดี๋ยวหลอกคนเดียวนั่นน่ะ เรามีฟรีครับเล่นได้
An enemy has been slain. An enemy has been slain.
เขาตายสองนะ หลอดเขาน่าจะต้องระวังนิดนึงครับ และอากัสอยู่นี่ไง
悪いやつはなんでこんなにたくさんいるの？
เจอกันแล้วด้วยประเด็น
Gather at the Lord! Initiate retreat! Okay.
私のメタルヘッドは強いでしょ。
ต้องบอกว่าตอนนี้ไม่มีจังหวะให้ดักเลยนะ ก็ดักค่อนข้างยากครับ เราต้องทำเวฟนะ อ้าวแล้วเรียบร้อย อากัสกดอันติไม่ทัน และเพื่อนเราตัดสินใจเอาหลอดเลยครับ ไปครับ อุ้ยคอร์สเกือบไม่รอด และหาอามอนนะ อ่าเจอแล้วด้วยครับยูริโทนะ
パパとママはどこにいるの？
แต่เจอไซคอบก่อนครับ งัดมาอีกทีนึง เรียบร้อยครับ ต้องบอกว่า damage เราแรงอยู่แล้วครับ แต่แค่ว่าถ้าเราปิดเขาไม่ได้ก็โดนเขาปิด เพราะว่า skill หนีไม่มีเลยนะครับมีแค่เพิ่ม
私のメタルヘッドは強い。
speed นะ
Your team destroyed a turret.
เรียบร้อยครับ เขาตายสามครับ กันบ้านอีกสองคนครับ หลอดเรายังไม่มานะ แต่เราเอาสุดไง ไปเลยครับ โอกาสมันจะมาแล้วครับผม เอาจบเลยเนี่ย เรียบร้อย จี จี ครับผม ต้องบอกว่าจังหวะเดียวเลยนะครับ ศัตรูเขามาตายกันทีละตัวนะ แล้วก็โดนเอาหลอดสวนไปครับ ต้องบอกว่าพลาดทีเดียวจบเกมครับศัตรู แล้วก็ต้องบอกว่าตัวละคร Jawhead เนี่ยมันเล่นได้หลายตำแหน่งอยู่นะ ก็เอาไป เอ็กซ์ พี นะครับ บางทีก็เห็นเอาไปป่า ไม่ก็เอาไป roam ได้นะครับ ตัวละครตัวนี้นะ แต่จังหวะเปิดของพี่แกเนี่ยอาจจะต้องมีเพื่อนตามสักนิดนึงนะครับ เพราะถ้าเปิดแล้วไม่มีเพื่อนตามนี่เหงาเลยนะ เพราะว่า ซี ซี มันไม่ได้อยู่นานขนาดนั้น มันแค่ยกศัตรูมาหา ตอนนี้ค่าแปดนะครับ ตายสามแล้วก็ assist เจ็ดนะ ทำ damage ไป หกหมื่นสามพัน นะครับ ตีป้อมไป สี่พันเจ็ดร้อย แล้วก็แทงไป ห้าหมื่นสองพัน นะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับผม และเจอกัน
No way.